แฟนเจเล่
ลาไปใส่มาลา
ตั้งกล้องก่อน
ลาไปใส่มาลูกคือหายไปโดนแถว
ไปอาบน้ำ
เจเล่ไปไหนมาจ้า
ไปอาบน้ำมา
หมู่เขากินเขาวจนอิ่ม
โอ้โห กองเพียบเลย
เอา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 คืออย่างนี้ไปพุ่นประเด็น
ตอนนี้นะครับ
เออ
เจเล่
เออเออไปเช็ค
ไอเล่เจเล่เปิดตัว
ไปส่องกระจกไปเช็ค ไปเช็คก่อนวันเนี้ยไป
เจเล่บอกว่าเจเล่รักแฟนมาก
มาเบิ่งเมียเจเล่ครับพี่น้องบ่คิดว่าฝันว่าเจเล่สิได้เมียครับบ่คิดว่าฝันว่าเจเล่สิมี
เจเล่พร้อมออกสื่อ
เจเล่พร้อมบอกซื้อแต่ว่าเราบ่พร้อม
เมียครับ
ไอเล่
เมียอื
อุ้ยอาบน้ำแล้วเหรอ
ม
หอมมาเลยอ่ะ
เดินมาตัวหอมเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 เมียคือผัว
เมีย
เมียมันบ่
เมียเออเปิดตัวเมีย
เมียเมียเมีย
เมีย
ฉันชื่นชอบจริตเข้ามันเนี่ย
ตัวเมีย เมีย
วัดวัด
เอออ้วนอ้วน
โอ้
อ้วนตรงไหน
คนสะอ่อนคนจอยเนาะ
คลิปนี้ คลิปนี้จะดังมาก
เอ้า
สะอ่อนคนจอย
อ่ะ
คนมันสิจอยไง
เจเล่ คลิปนี้จะดังไง
คนมันสิจอยมันก็จะจะ
อ่ากินน้ำหอมอัน
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้
ต้องก๋วยจับไม่กินหน่อย
บาย
อะไรนะ
ใช่อ่ะ
เสียงเป็นไรอะคอเป็นไร
ต้องใช้เสียงสอง
เออ
สิใส่เขาเด็ก
เออเออ
ต้องก๋วยจับให้กินหน่อย
นี่
เออบัดบอกกับฉันนั่นคือใส่อีกเสียงหนึ่ง
ละ
อีเถาเยอะมาก
อันนี้เป็นคอนเทนต์หรือว่าอีหลีหรือว่าจังไดครับเนี่ย
อะไรนะ
ใช่เมียเจเล่จริงๆไหมครับ
แฟนแฟนเขาเรียกแค่แฟน
แฟนเอ้ย
เออแฟนคนด่าเจเล่
เขินเขินเขิน
ทำไมเจเล่แบบ
ไม่ได้เรียกว่าเนี่ยไม่ได้เรียกว่านี่เรื่องอำเนี่ย
บอกห้านี่ หาเหตุไป
นะเจเล่อำใช่ไหมนี่
นะ ของจริง
ของจริง
เออของจริง
อ่าของจริงครับพี่น้องครับ
อะไร
อย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
เล่นเป็นไรอ่ะ
แล้วก็เขินเนาะ
ไอ้คำว่าหย่านะนี่คืออะไร
เอฟซี
เอ๊ะมันก็ไหลกล้องเกิน
ก็หลายกล้องเกินมาสั่นแล้ววะ
เอฟซีแฟนคลับเจเล่ค่ะ
มันมันก็หลายกล้องเนาะ
ทางโน้นทางโน้นยังอายยังไอแทนเลยนะ
อืมเอาไว้แล้ว
ทางนั้นเขิน
เอา
นี่ไงที่
แทน
ไปจับ
ที่โทรคุย
เออหนาเราคือกันเนาะหนา
บ่อย
ฮ
รักเนาะ
เออ
ะ
เหมือนพี่รักยิ้ม
จิ้มลิ้ม นายจิ้มลิ้มเพื่อน
อย่า
ๆกลัวแล้วกลัว
กันเลย
เอาที่ผมสีทองน่ะใช่ไหม คำแห้ง ใครเหรอปะนะ
เออ น้องคนละสีดิวะสีผม
เออค่อยจำผิดเองนั่นแหละค่อยเขาเจ้าหน้าขาว
เออ
ไม่เขาเจ้าหน้าขาว ค่อยเลยจำผิด ค่อยเข้าใจว่าเป็นทำสีผม มึงจะเย็ดหนาสันมันมีพิรุษ
ดูสายตาดูสายตา
เยอะเฮ็ดหนาจังสันมันมีพิรุษ
มองมองดูน่ากลัวอยู่
คุณคือหัวหัวยัง
อย่า อย่าไปเสียงอ่อนเสียงอ่อนอย่าไปกลัว
ครอบครัวแล้วฉันคืองานของเรา
เฮ้ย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 นั่งก่อนอย่าเพิ่งนั่ง
เจเล่ อยู่อยู่ต่อหน้าเพื่อนอย่าไปกลัว เสียงแข็งไปเลยลูก ไป เพื่อนอยู่เยอะแยะ
หมดสนุกเลย
นี่คือแฟน
มึงถั่วงอกจะหมดจานแล้วเจเล่หยุด
เออ
อายุเท่าไหร่
เขิน
แล้วมายืนกิน
แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
หยุดเขินก่อนหยุด
ถั่วงอก
แม่ทายเท่าไหร่
เขิน
เท่ากันไหม
ยี่สิบยี่สิบสอง
สามสิบห้า
ฮะ
สามสิบห้า
ป๊าเป็นไอ
ฮะสามสิบห้า
สามสิบห้าปี
เป็นไออ่ะอีกเด้น่ะ
โอ้เป็นรุ่นพี่พี่
สามสิบห้า
อีหลีดิ
โอ๊ยไปสิไปเกิดท่านเจ้าอยู่หันพญาตับ
คือจังปูปับเลยเนาะหน้าหน้าหน้าเพิ่น
เปรียบใส่ไผ่ปเปรียบ
สามสิบห้าบุนี่
อุ๊ยประเด็น
เอาเหรอ เอา
เผาบ้านกูอีกแล้ว
อีนี่คือเผาแบบไม่ได้เจตนา
ไม่ไม่รู้
ไว้ก่อนมันมีคือไว้ก่อน
ไม่คือแบบว่า
พ่อสูงรู้แต่ว่า
อีหลีใช่
วงมีสองร้อยสามร้อยคนบ่เปรียบมาเปรียบใส่ผู้ถือคนเห็น
เนี่ย
เปรียบใส่ไผบ่เปรียบ
เจะเรียกเคยได้ยินคำว่า
เดี๋ยว
ตายโดยธรรมชาติไหม
กินอีหยังเกินอีหยังเอา พี่น้องเจเล่กินบอก
ตายเบิดธรรมศาสตร์
บ่ได้ว่าพ่อกับคนนี้แบบว่า
กินพ่องอกปะนี้เอาเขิน
กินแก้เขิน กินแก้เขิน
งอ เหงื่อแตก
คลิปนี้
บ่ได้ว่าพ่อกับ
เลยเนี่ยเหงื่อ
เงือ
เป็นคลิปเปิดตัวนะคะ
แตกจิ๊บจิ๊บจิ๊บอะ
ไอ้น้ำหอมที่อาบมาตอนนี้เริ่มเหงื่อเริ่มไปทดแทนแล้ว
กินชาบูเอ่อ
บ่แม่น
ดอก
นี่
พ่อกับ
ไอ้เอี้ยวก่อนนกแก้วเริ่มไปละ
แหละ ธรรมชาติ เขาเรียกว่าตายโดยธรรมชาติ
ไม่ได้มีใครฆ่า
ความตายมันฆ่าเราได้เทื่อเดียว
หาไปบอกว่าซื้อ
เออ
เออเป็นความหักเหรอ
แต่
บอกว่าความเครียด
แต่ความแต่ความเกม
หาอีพ่อ
ความเครียดนี่แหละ
ความตายมัน
อะไร
พี่น้องคะ
คิดเดะนั่น
คลิปนี้คลิปแรกของเจเล่นะคะ
คิดเดะนั่นเชื่อว่า
ในการ
หญิงเว้าว่างหั้นนี่
เปิดตัว
คิดเดะนั่นคิดเดะนั่น
ได้ยินได้นั่นอย่ามาบ่ได้ยินได้ติ
แฟนนะคะ
เดี๋ยวสักพักที่รัก
หลายคนอาจจะสงสัยเพราะว่าเวลาเห็นของแมมไหลสวน
เข้าบ้านสิ
เออ
พี่น้องอาจจะคิดว่า
แตกหนึ่ง
คว
เจเล่มีแฟน
สวยพี่สวย
ามเยือกเย็น
ไหมแล้วนางยอมรับแฟนไหม
เย็นมัน
วันนี้ก็เลยมาเปิดตัวให้เห็นจะๆเลยว่าเจเล่มีแฟนแล้วนะคะ
เพราะ พี่ฝ่ายยังความยุติธรรม
ใครที่อยากหมายปอง
เจเล่แล้วคนมาหา
หยุดเลย
ตาม
แล้ว
นะคะ
อา
คนมาหาที่โคราชเมื่อวานเหรอ
อ้าว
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 บ่ได้ยินเดะนั่นดีแต่บ่ได้ยิน
มีประเด็นละ
ฮะ
โชคดี
เพื่อ
ต้องให้พี่ตั๊บพูด
ฮะ
ต้องให้พี่ตั๊บพูด
หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้วอย่าปากแรงนะหูดี
อืม
สู้เขาอย่าบอกกันออมๆมันมีพิรุธ
ดี
เออ
เออ
เขาต้องบอก
อย่าเลย
มองดังๆเอาสไตล์
กันดัง ๆมาเออเขาต้องบอกกันดังๆ
เราไม่ต้องไปจัดสรรเขาหรอกเดี๋ยวธรรมชาติเขาจัดสรรเขาเอง
นี่เจเล่มีเมียแล้ววันนี้ฉันอีเอิญจะวางได้แหละวันนี้
เออเออเออ
อ้ายดัว
เออเรียกพ่อนะ
อายบ่
เรียกพ่อสิ
เรียกพ่อจากตะกี้เอิญมาอย่างแม่ เอิญแม่
เชื่อบ่คิดเดะน่ะ
เออ
โคราชเสียบ้าง
เอาอยู่น้ำกันจะปีแล้วจ้ะ
คิดเดะน่ะ เข้าปีหนึ่ง ปีแรก
อีเล่ตายแน่ ตายแน่ อีเล
แล้วมันก็สิถามเดะ
่
ก่อนหน้านั้นคบแบบไหน
เบื่อเลยว่าไปเจเล่
เออ
เมียเอา
คำถามนี้ตาย
บ่
ความ
ตายอย่างเดียว
เรารู้หรือยังว่าเธอไทยอ่ะ
เยือกเย็นมัน
เดี๋ยวจะเคิร์ดนี่ยังบอกทั่วงอกมันแสบมึงไหนเอา
เพิ่นมาเพิ่นนั่ง
แซ่บบักถั่วงอกแซ่บแซ่บบัก
มันบ่ได้แสบเลย
บ่แม่นมันอาจจะ
ถั่วงอก
มีอะไรเป็น
เป็นยาปฏิชีวนะกินแล้วบ่ตาย
มีอะไรเป็นแบบ
หนูไม่เสียวใครเลยนะพ่อเอาจริงๆ
สินสินบน เอ้ยตอนแรกไม่เสียวกับเอฟเหรอ
อร่อยมากนะครับหลังจาก
ตุบเอฟน่ะเขาไม่ไม่ค่อยเสียวหรอก
เขาไม่
เอาเรา
พ่อ
ย้ำไง
ไม่รู้หนูไม่รู้เรื่อง
เออ
ไม่จริง ๆ ก็ไม่ได้มีอะไร
เอ๊ะแต่แต่มาเสียวพี่
จริง
อ่ะพี่รู้เรื่องไงพี่จะ
ไม่พี่มีรู้อีกหลายเรื่องเว้ย
ๆ จริงจริงๆกับปุ๊บปั๊บนะไม่ได้มีอะไร แต่ว่าประเด็นก็คือมันมีความเข้าใจผิดกันหลายดอกมันก็เลยเฮ็ดให้แบบอาจจะมีแบบ
ยัง ตลาดอะไรนะ
มีมีแบบคิดในใจเล็กๆ
เออ
เออ
แต่ว่าพอบอกว่าชื่อปุ๊บปั๊บง่วงอีกแล้วได้สูตาน้อยๆตาน้อยๆสิงไว้บัดนี้
ตลาดเทิดไทยหรืออะไรเนี่ยนะ
ต้องไปจับอยู่พุ่นพี่น้องพอบอกว่าอีกบัดนี้สิงตาน้อยไว้นี่นะ
ไม่เจเล่มันไม่เหมือนพี่มัน มันจะชู่
เนี่ย
อ้าว อันนี้ไม่เกี่ยว
เฮ้ย ขว้างให้มันพ้นตัวเองนะเราแต่ละคนน่ะ
เว้าเว้าหยังเว้าหยังคือเจ้าของเบิดมันบ่
นั่น
เจ้าของเบิร์ดเลย
มันคือใหญ่มันหรอกอย่าเละ
หมูยอเยอะๆเด้อ
คนจะเกมอะ มันไม่มีอะไรมากหรอก แค่เดินมา
เส้นไม่เยอะเอาหมูยอ
คนจะเกมอยู่เฉยๆก็เกม
ตอน
เออ
ได้
นี้ตัวเองถั่วงอกแล้ว
แค่เดินมาแล้วมีเพื่อนอยู่แค่นั้นก็เกมได้
เกมได้
แทนที่เพื่อนจะเป็นเกราะกำบังไม่ เพื่อนนี่แหละตัวดี
จุดเพลิงเผาบ้าน
นี่แหละ บ้าน
นี่แหละเขาบอกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามเนาะ
ตัวตัวพังบ้าน
มันบ่สวยอย่างพญายตับนี่แหละ
เอา
เอาเพิ่งมาในสั้นเลย
มันขมขื่นหย่อนเหล้านี่แหละ
อยากจะหมุนกว่านั้นไหมล่ะ
ไม่ไม่หมด
รับสายต่อหน้าเราบ่ได้เราก็เผาเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นเพศไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอะไรยังไงนะครับความรักคือ
เทาๆ
สิ่งที่สวยงาม
สิ่งที่สวยงามเสมอนะครับ
มันบ่สวยกับมองนี่แหละนี่ตอนเสียวเสียววาบวาบ
เออ ตอนนี้มันเริ่มบ่สวยแล้ว
เริ่มบานเริ่มบานผวา
เริ่มแบบวาบวาบเลย
เราไปดูดวงป่ะว่ามื้อนี้เราจะยังไง
ว่ายายสุอยู่ไสนี่
เออโทรหาพี่สุหน่อยแก
ทันได้ฮอดอยู่
ยายสุอยู่ไสเลาคือยังบ่ฮอด
จะไปดูดวง
ไปดูยังเกาะ
พี่สู
ไปดูดวง
ดูดวงที่ไหน
พี่สู
เลาสิไปบ่นี่
นี่ไงเล่จะพาไป
บ้านไหนดูดวง
นี่แหล้ววัดพระอาจารย์นู่นนี่แหละ
คนดูคิวบ่
แม่นมาก
บ่เพิ่นเบิ่งเบิดเลยบ่ได้เบิ่งแต่คิ้วเดะ
บ่
แม่น
เบิ่งแก้มเบิ่งตาเบิ่งดังเบิ่ง
อืมเพิ่นก็เบิ่งเบิดแหล้ว
ได้สัตว์ตี
กำลังจะเล่นเล่นก่อนซะงั้น
อาสนะ ในประเทศมันเบิ่งกันนะสิ
มุกนี้ทันอยู่
ยายสุว่ายายสุสิไปเบิ่งไปคือบ่มาวะ
ผู้สิไปปานนี้บ่ทันได้ฮอด
ยังวะ
เอาไก่สิบแปดนาทีแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ้า
ใกล้แล้ว เอาเจเล่ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิขึ้นความเย็นเยือกเย็น
ความเยือกเย็นมัน เยือก
เยือกเย็นเลยนะ
จะเหลบเฮ็ดคือตัวมีพิรุธนี่เนาะมันมีความผิดอะไร
เอ้า
ยามหมู่มาหมู่มานี่เสียวๆแหม
ก็สดๆร้อนๆไง สดๆร้อนๆไปเยอะโคตรหลัง
เสียวๆเป็นหยังบ่
ก็จะทำตัวให้เป็นความลับเยอะสิทำตัว
เป็นหยัง
เนี่ยเราก็เป็นอย่างเงี้ยเราอะ
ปกติ ถ้ามันตัวปกติมันก็ไม่
เราก็เป็นอย่างงี้ไง
เออ เราอะ
เล่มาขึ้นไผมาหาเจ้าบ่มี
ถ้าตัวตัวปกติมันก็ไม่มีเรื่อง
เออ
ฮะ
ยกมา
เออเออ
เราเขินกล้องหลายโพด
ตัวเองจะมา
เราเขินกล้องมันหลาย
กบกบแดงกบแดง
น่ารัก
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันค่ะแต่ว่าเอิ้นเจสุก่อน
ทำไม
เธอถ้า
สิได้ไปธุระธุปัง
นางเป็นผู้หญิงนางน่ารักมากเชื่อไหม
นางสวยกว่าฉันอีกค่ะถ้านางเป็นผู้หญิงอะ
ใช่
มึง
นาง
ผิว
ถ้าถ้าผมยาวนะ
น่ารักอืม
ผิวดีมาก
นั่น
นางหน้าสวย
ขาวละมุน
เออ
ตาคม
เลือกมาแล้ว
เออ
เออเลิกมาแล้ว
แม่พันธุ์
แม่พา
เอวเอวบางร่างเล็ก
ใช่
แสดงว่าเสียวลูกแล้ว
เรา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 คิดแล้วไงว่า
โอ้ยน่าปรึกษาอยู่ด
เอามาเอามาผสมกันแล้วออกมามันจะเป็นยังไงไง
ิ
ตาสองสีเนาะ ออกมาตาสองสีคือไซบีเรียนนี่คือสิเป็นตาเบิ่งเนาะ
ฮ้วย บ่แม่นหมาเดะป้า
อ๋อ พันธุ์ดี
พันธุ์ดีไง
เฮ้ยฝรั่งเขายังสองสีเลย
บ่รู้จักติบอยอุบลน่ะ
ว่าซั้นเนาะ
โอ้นี่บทที่เธอปรึกษาว่าอายุสามสิบห้าปีมีลูกได้บ่นี่ติ
เขาวางแผนจะมีลูก
อ้าวนางถามนางถามนะ
เจเด้ปกติอายุสามสิบกว่านั่นมันเป็นวัยที่กำลังมีลูกพอดีเด้
สามารถปีมีลูกได้ไหม ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าทุกคนนี้ ทุกคนนี่
บ่ทันได้แล้วอยู่กับถั่วงอกจาน
ที่เอาก่อนสามสิบซื่อๆส่วนมากก็จะเอาก่อนอายุสามสิบ
มาแล้วแซ่บ แซ่บแซ่บ
พี่น้องเอาล่ะ เดี๋ยวอั่นไปเป่าน้ำเอาเจเล่ก่อน
จริงๆแล้ว
ตอนนี้หัวใจเริ่มใกล้สิวายแล้ว
หัวใจอีหล่าบ่ดีแล้ว
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
โอ้ไม่ได้แปดแล้วเนาะ
โอเคนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็
เฮ้ย
โอ
สิฝาก
ได้แปด
เขาแปล
เค
ไว้
แล้วเด้อ
อยู่แล้ว
เรานะครับสำหรับ